สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำแนวทางนะครับ ตะแกรงนี่นะครับ ตะแกรงร่อนข้าวนะครับของ Dc93 นะครับ นี่ครับ สูตรนี้ผมก็ว่าข้าวสะอาดโอเคดีนะครับ นี่นะครับ ตะแกรงที่ผมใส่จะเป็นตะแกรงรูกลมนะครับ 7 หนนะครับ อันนี้ 7 นะครับ 7 หนนะครับ นี่ครับ ก็เอามาเชื่อมใส่แบบนี้เลยครับ ข้างล่างนะครับ ข้างล่างเห็นไหมครับ ข้างล่างจะเป็น 4.5 นะครับ เผื่อพี่ๆ เพื่อนๆ ท่านไหนยังไม่ทราบนะครับ สูตรข้าวสะอาดนะครับ Dc93 ครับ แผ่นนี้ผมซื้อมา 850 นะครับ ที่แบบร้านที่เขาขายทั่วไปนะครับ อันเก่าผมใส่ 8 หนมันใหญ่ไปครับ ก็ตามหาจนเจอครับสูตรนี้ครับ บน 7 หนล่าง 4.5 หนนะครับ สำหรับ Dc93 ครับ ลองไปทำตามดูได้นะครับ สวัสดีครับ